สวัสดีค่ะ เราก็มานำเสนอสายเข็มขัดหัวล็อกอัตโนมัติรุ่น B หนึ่งสองสามเก้า แล้วก็ หนึ่งสี่สามเก้า นะคะ ทั้งสองรุ่นนี้นะคะ เราจะมีตัวล็อกสายเข็มขัดแถมให้ด้วยนะคะ ขนาดความยาวของสายนะคะมี สอง ขนาดค่ะ มี หนึ่งร้อยยี่สิบ cm รองรับขนาดเอวได้สูงสุดถึง สี่สิบสาม นิ้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ cm รองรับขนาดเอวได้สูงสุดถึง ห้าสิบ นิ้วค่ะ ตัวสายนะคะเป็นสายหนังวัวคุณภาพอย่างดีเลยค่ะ การใช้งานยาวนานมากค่ะ สายนะคะมีการเย็บที่แน่นหนาและประณีตมากเลยค่ะ เป็นการเย็บเก็บขอบทั้งสองด้านเลยนะคะ ตัวสายนะคะก็จะมีความแข็งนิดนึงค่ะ แต่ก็ไม่ได้แข็งมากนะคะ ที่ล็อกนะคะก็จะเป็นยางแข็งคุณภาพอย่างดีเลยค่ะ สายเข็มขัดรุ่นนี้นะคะ ไม่ว่าจะใช้กับหัวล็อกอัตโนมัติแบบไหน หรือว่ารุ่นไหนก็ได้หมดเลยนะคะ สินค้าของเรานะคะมีรับประกันทุกชิ้นเลยค่ะ หากมีข้อสงสัยนะคะ สามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ทางร้านเรามีแอดมินคอยให้บริการตลอด เพื่อไม่พลาดสินค้าใหม่ๆจากทางร้านอย่าลืมกดติดตามร้านค้าของเรานะคะ สวัสดีค่ะ